โอ้
ปลากระพงธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ ใครสนใจตามมาที่วัดถ้ำสิงห์ตลาดนัดวัดถ้ำสิงห์ อ้าปากหาวอยู่เลย ตามมาตามมาจ้ะ นี่ปลาหมอคางดำที่ทำเกล็ดแล้ว อันนี้มาสดสด
กระทงเลย
ปลากระบอกก็มีปลากระทงก็มี โอ้ย มาที่วัดถ้ำสิงห์นะจ้าเพื่อนๆ กุ้งก็มาใหม่ๆจ้า ขึ้นใหม่ๆนี่จ้า เลือกได้เลยจ้าเลือกได้
พี่ขอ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 อะไรนะ สดมากเลยเนาะ
มันขึ้นมากี้เลยจ้า เลือกเอาเลือกเอานี่กุ้งแข็ง สดไหมสดไหม ใหญ่มาก เอาเอาออกกล้องซะหน่อย นู่นบรรยากาศตลาดนัด ฝนตกเปียกแฉะ ชุ่มฉ่ำดีแท้ ช่วงนี้ปลาออกเยอะ ยิ้มหน่อยไหมคะจ๊ะ แชะแชะ <laughs>